สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ มีเรื่องที่สำคัญนะครับ คดีพี่ศรีครับ ศรีสุวรรณนะครับ นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องพี่ศรีสุวรรณครับ นะครับแก เรื่องคดีพี่ศรีสุวรรณเนี่ย วันนี้แกโดนจับ เรื่องนะโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์ นะครับนะพี่ศรีโดนกล่าวหาว่าตบทรัพย์ ผมฟังแล้วตกใจนะ นะผมเองก็เคยเป็นคู่กรณีพี่ศรีนะสมัยทำคดีแตงโมใหม่ๆก็ นะมาเรียกผมว่าเป็นทนายขยะ ผมก็ไปแจ้งความไว้ที่สน.รัตนาธิเบศร์นนทบุรีก็ยังไม่ดำเนินคดีอะไรแล้วครับ ก็มีคนติดต่อมาว่าเออเป็นรุ่นเดียวกับพี่ศรี ไม่อยากให้เอาเรื่องเอาราวก็ผมก็คดีก็ยังค้างอยู่ที่โรงพัก นะครับวันนี้ตกใจนะครับ ตกใจครับพี่น้องครับนะมีข่าวว่าพี่ศรี ถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์